ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าแสงสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป้าแสงนะคะ FC
เจ๊แสง
โอ้เจ๊แสงเนาะ
เจ๊แสงหรือป้าแสง
เด้ออักเอามาผู้เดียวแต่โดนแล้ว
เอาจะได้ก่อน
มาจากไหนครับเนี่ยมาแบบดึกๆดื่นๆนะครับ มาแบบไหนครับ
โอ้ยขายเนื้อเลยค่ะ ก็เลยฟ้าวมา
หืม ฟ้ามาแบบไหนครับคือมา
ฟ้าวมา
ตอนนี้มัน2 ทุ่มเกือบ3 ทุ่มแล้วครับนี่
แม่นอยู่จ้า
มาแบบไหนครับ
โอ้ย
เพิ่นเห็นทีมงานมาหลาย
พอดีได้ไอ้นั่นไหมคะ
หืม
น้องสาวเพิ่น ถูก
ฮะ
ตัวเลขนำแม่ชีแม่ขาวมา ก็เลยเขาบ่บอกเขาอักเอาหลายเทื่อแล้วล่ะ
อืม
ประมาณ4-5งวดแล้ว
ครับ
ค่ะ พอดีป้าแสงหัวก็ฮู้ก็เลยว่าเอามาให้แหน่แบ่งปัน
ค่ะ
FC แหน่
ครับ
ค่ะ เพราะว่าอย่าเอาแต่ผู้เดียวหลาย
อ
อืม
จ้ะก็เลยฟ้าวมานี่ล่ะได้ยินข่าวว่า
ืม
อ้ายพ่องๆกับ บ่าวอีสานทิดแก่นมา ก็เลยอยากเอามาฝาก
อืม
ค่ะเพื่อได้แบ่งปันกับ FC จ้ะ
เลิกงานแล้วนี่ฟ้าวมาเลยบอกป้าแสง
ฟ้าวเลยจ้ะเพราะว่าเลิกงานทุ่มหนึ่ง
โอ้เป็นโศกเป็น บุญเด้นี่
ถือว่ามีโชคเนาะ
แม่นเพราะว่า
ว่าจะได้ก่อเพิ่นถึงมาหลายงวดซั่นบ่
ถึงมา5งวดแล้วเด้ค่ะ
ห้างวดติด
5งวดติด
อันล่าสุดนี่เพิ่นถือตัวใด
865
โอ้
ตรงๆซั่นบ่
865
ค่ะ
เจ้าไปอยู่ใส่มาเจ้าเขาบ่บอก
ค่ะ
เจ้าคือว่าบอกกันแต่ก่อน
เขาคอยเขาบ่บอก
คืออยู่นำกัน
นี้
ฮะ
อยู่เนาะ
เขาอักเอา
เขาอักเอา
แม่น ก็เลยที่นี่ฮู้ว่าเขาถูกนี่ล่ะก็เลยว่าให้แบ่งแหน่แบ่งหมู่แหน่แบ่งปัน
อ๋อ
FC แหน่
อืม
ค่ะก็เลยไปขอนำเขามา
อืม
เป็นเลขมาจากไสเกาะ
นำแม่ขาวแม่ชี
อืมเพิ่นบอกว่าอันแม่ซีอยู่ไสเพิ่นบอกบ่
บ่บอกเด้ค่ะ
บ่บอกเลย
อืม
เพิ่นบ่ให้บอกแม่น
แม่นบ่ เฉพาะอันบ่เห็นเจ้าเว้าถึงเนาะอยู่ดีๆ
แม่น
ก็คือว่า มื้อนี้เจ้าบอกว่าอาตังสิไปหาเด้อว่าซั่น
นั่นล่ะ
อืม
จ้ะ นั่นล่ะเลยว่า พอดีอั่นหัวก็น้องนั้นหัวก็ยอมให้
โอ
ค่ะ
้
เอาเพิ่นหัวแต่สิให้อันเจ๊แสง
เราก็ยอมให้ยอมเปิดเผย
แม่นค่ะหัวก็ยอมให้ยอมเปิดเผยเพราะว่าปกติเขาอักเอา
แสดงว่าไอ้เขาถูกมาหลายงวดเขาอักเอาคนเดียวมาแต่ดนแล้ว
แม่นจ้ะ
แต่ว่าบ่ได้เจ้าบ่รู้เรื่องเลย
บ่รู้เรื่องนำเขาที่นี่พอดีได้ยินก็เลยไปกระซิบถามเขาว่าเฮ็ดจั่งใดขอแหน่ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม ค่ะ
ค่ะ อยากแบ่งปัน FC เราแหมค่ะ
แม่ขาวนี่ที่ไปที่มานี่ เลขเพิ่นเข้าดีบ่คะ
เขามาหางวดแล้วเดะ
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็ให้อยู่แต่ว่าเพิ่นสิบ่บอกโดยตรงแต่ว่า
แสดงว่าบ่บอกบ่ซุคนแม่นบ่
สิเป็นคนอื่นแม่นแล้วแต่เพิ่นสิให้ ค่ะ
อืม
อันนี้เพิ่นให้มาแล้วแต่ว่าอั่นเจ๊แสงนี่บ่แม่นผู้ใดมาโดยตรงแม่นบ่
แม่นจ้ะไปขอนำเขามาอีกทีหนึ่งเดะ
โอ้ไปขอนำเพิ่นมาอีกเทื่อหนึ่ง
แม่น
อันนี้ก็คือ
งวดวันที่1กันยานี่เพิ่นให้มาแล้วบ่
ให้แล้วค่ะขอ
ที่โอ้อัน
อืม
มาแล้ว
จังได้ฟ้าวมาหาอัน
แม่นฟ้าวมาน่ะค่ะเพราะว่าเลิกงานทุ่มหนึ่งฟ้าวมาหา
ทีมงานนี่ เนาะอยากให้แบ่งปันให้กับ FC
แม่นค่ะ
ป้าแสงนี่ปกติอาชีพก็คือ
ขายเนื้อเนาะค่ะเนาะรับจ้างขายเนื้อนำเพิ่น
ขายเนื้อ รับจ้างขายเนื้อ
เขียงงัว
ค่ะ
เวลาทำงานเพิ่นก็สิเป็นช่วง
กลางวัน
8 โมงบ่
8 โมงถึงทุ่มหนึ่ง
แสดงว่านี่พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ ตอนนี้คือค่ำแล้วเด้
บ่แม่นคำละมืดล่ะ
เพื่อเพิ่นสิเดินทางมาหา
แม่นค่ะ
เพื่อสิเดินทางมาหาเจ๊ตังอยู่ทงหน้าพี่เด้อพี่น้อง
เสียงเขียดจะหน้าห้องแก้วเลยเนี่ย
แม่นค่ะ
นั่นน่ะ
สวนบ้านสวนเจ๊ตังค่ะนี่ฟ้าวมา
ตอนนี้น่าจะ2 ทุ่มจะ3 ทุ่มแล้วนะคะ FC
พอดีทีมงานเราก็มาจากบุรีรัมย์มาจาก
ครับ
ทางไกลเนี่ยเนาะ
แม่นจ้า
บัดนี้ได้จังหวะโอกาสดีเลยนี่อัน
ค่ะ
เจ๊แสงหรือว่าอันแล้วแต่สิเอิ้นดอกอันแต่ว่าทางแอดมินนี่เอิ้นเพิ่นว่าน้องแสงเพราะว่าเพิ่นเป็นน้องอยู่แต่
อ๋อ
ค่ะ
ว่าอั่นเดี๋ยวนี้ รู้สึกว่าเพิ่นสิล่ำซ้ำเด้แสดงว่าเพิ่นได้ตัวเลขนี่เพิ่น
จังวะ
สิมีโชคอยู่
เนาะ
ก็ต้องเอิ้นเพิ่นเจ๊แสง
เอินเจเนาะ
เอิ้นเจ๊ตัวเนาะ
เจแสงพารวยแม่นบ่ค่ะ
คนมีเงินก็ต้องเอิ้นเจ๊ตัว
เอา
ค่ะ
เพิ่นมีช่องบ่ล่ะครับ
มี
เจ้ามีช่องอยู่บ่เจ้าคือบ่บอก FC เธอเพิ่นอยากเข้าไป
ครับเพิ่นไป
ช่อง
เออเพื่อ
ติดตาม
ป้าแสงพารวยจ้า
ครับเพิ่นได้ไปกดติดตามครับ
เออ
แม่นบ้านฟ้าจะเป็นกัญญาพัฒน์ยุพานิช
ครับ
อืม
ค่ะ บ้านแดงนี่จะเป็นป้าแสงพารวยจ้ะ
ครับ
บอกตรงๆนะครับ พี่น้องเพิ่นบ่เป็นหยังดอก
เนาะ
ครับ ช่อง YouTube
YouTube ค่ะ
ช่องหยังครับ
ป้าแสงพารวยจ้า
ป้าแสงพารวย
ค่ะ
ค่ะ
เพจ
ครับ ทางเพจทาง Facebook
เพจกัญญาพัฒน์ยุพานิชค่ะ
ถ้าผู้ใด
อืมอ่ะ
พี่น้อง
อยากไปติดตาม
ครับ FC นะครับท่านใดอยากได้โชคลาภโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าไปกดติดตามทั้งช่องนะครับ ป้าแสงพารวย
ค่ะ
แล้วก็
กัญญาพัฒน์ยุพานิชค่ะ
ฝากไปติดตามนะครับพี่
อืม
ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขที่ป้าแสงเนี่ยมานี่เป็นน้องสาวเป็นคนหูจักกัน
น้องเด้อนะครับ
แม่นค่ะ
เออเพิ่นอักถือมาหลายงวดแล้ว
แม่นจ้า
อืม
แต่เพิ่นบ่บอกไผจักเที่ย
บ่บอกค่ะ
แต่ว่าป้าแสงหูอยู่ว่าเพิ่นถือ
รู้อยู่ค่ะ
เออบัดนี้งวดนี้ก็เลยขอเพิ่นเนาะ
แสดง
ขอเพิ่นเพิ่นจั่งให้
ก็ถื อว่าแถวนี้เฮา ได้ออกสื่อแบ่งปันเป็นครั้งแรกเพราะว่า ป้าแสงหรือว่าน้องสาวเพิ่นที่เพิ่นว่าเนาะเฮาก็บ่ฮู้จักดอก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่เคยออกสื่อหม้องใด
แม่นจ้ะ
ถือว่าเป็นงวดแรกแต่ว่าเพิ่นว่าถูกมาหางวดติดแล้ว
5 งวดจ้ะ
งวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆ
คือ
3ตัว
865
ตัวไหนนะครับ
8
865จ้ะ
บอลนี้ชัด
865ค่ะ
865
เข้า
เอา
นะครับ พี่น้องเด้อ
ค่ะ
ถือว่าเฮาเป็น
เข้าตรงๆเลยเนาะ
เข้าตรงเลยค่ะ
ถือว่า
3 ตัวเลย
คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคือผู้โชคดีก็คือ
ค่ะ
เพิ่นได้ตัวเลขมาแล้ว
แม่นจ้ะ
แล้วอันเจ๊แสงเนาะ หรือว่าน้องแสงนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปขอจากเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ให้มาอยู่เนาะ
แม่นค่ะ เพิ่นให้มา
เพิ่นให้มันเป็นเลขเป็นซองมาอันเพิ่นว่าที่เว้าก่อนถ่ายทำนะ ที่บอกว่าเป็นนั่นเพิ่นให้เป็นซองมาบอกเพิ่นส่งมาให้ แม่นบ่
เป็นซองค่ะ
แสดงว่าเพิ่นสิให้เฉพาะคนที่อยากให้เป็นเลข
อืม
แม่น
ลับแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ เพิ่นแบ่งให้เฉพาะคนที่เพิ่นสิเอา
ก็ได้ยินป้าแสงว่าอันอาตังเพิ่นบ่เพิ่นสิให้เฉพาะคนพิเศษเท่านั้น
จ้ะ
เพิ่นสิเลือกคนให้ว่าซั่น
ครับ
แม่นจ้ะ
อืม
ครับสำหรับ
ข่อยนี่ก็พยายามถามอยู่ว่า ขอพยายามขอบ่ได้จักเทื่อแต่ว่ามื้อนี้จังได๋ข่อยต้องออกไปหาเจ้าข่อยได้เลขมาแล้วว่าซั่นแม่นบ่
เออ
แม่นค่ะแม่น
บัดนี้เพิ่นแสดงว่าเพิ่นส่งมาให้น้องสาวผู้นั้นแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นอันเพิ่นใส่ซองมาบ่
ใส่ซองมา
มื้อนี้ เจ๊แสง
ค่ะ
น้องแสง
ค่ะ
เอาอันใดดีเนาะ
เอาซองที่เพิ่นส่งมาให้นี่ เอามาเผยแพร่เอามาแบ่งปันให้กับ FC ทุกๆช่อง มื้อนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้มาอยู่เนาะซองเนาะ
ได้แล้วค่ะ
ใส่เบิ่งแหน่
เดี๋ยวด้วยค่ะ
ส นใจได้พี่น้องอยากเบิ่งตัวเลขนะคะ
ขอเบิ่งซองแหน่อันนี้เพิ่นส่งมาให้ทางเพิ่นเนาะอัน
แม่นค่ะ
บ่มีหยังตัวนี่ตัวหนังสือแปลนแป้นแดน
เอา
เพิ่นบ่ได้เขียนหยังเนาะ
ซอง มันอยู่ในนี้ค่ะ
อ๋อเอา
อยู่ในนี่บ่
มันอยู่ใน
อยู่ในหันเอาเปิดให้เบิ่งแหน่เป็นหยังบาดนี่
แม่น เปิด
เปิดผอบ
บ่แม่นเปิดผ้าอบเปิดซอง
เปิดซองนะคะ FC
เอา อันนี้แม่ขาวแม่ชีเนาะ
แม่ขาวค่ะแม่ชี
เอาสิเป็นเลขไดเนาะพี่น้องรอลุ้นเอาบาน ปึ้ง
เดี๋ยวเบิ่งแต่พูดเดียวได้ไหมล่ะ
อ่ะ
งามอยู่ด้วยค่ะ
เด้
FC ตัวเลขงามงาม
ตึ๊บมาแล้ว
บาทนี่พี่น้องเอา
นิ่งนะครับนิ่งเลย
เลขหยังแน่ล่ะบัดนี้
รับแม่ขาว 1
รับแม่ขาว
มาแล้ว
กันยายน
ว่าซั่นเพิ่นเขียนว่ารับแม่
ค่ะ FC นะคะ
2568
ขาว
ค่ะ
สำหรับตัวเลข
961ค่ะ FC
กับ
70ค่ะ
961แล้วก็
แค่นี้
ค่ะ
70ป้าแสง
มี ค่ะ
อันนี้นะเจ้ากับว่าท่านได้เปิดมันบ่
แม่นจ้ะเปิดพร้อมกันนี่แหละค่ะ
บ่เราหัวตะแกบ่งั้น
อ๋อแกเมื่อกี้นี่
ค่ะ แม่นค่ะแกเมื่อกี้
หูพร้อมกันทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
เอาจังไดก็ถือว่าออกสื่อครั้งแรก
ครั้งแรกแมันบ่ค่ะ
ครับ
เพิ่นบ่เคยออกสื่อจักเทื่อแมันบ่
บ่ออกค่ะ
แสดงว่าป้าแสงถือว่าทำสำเร็จเพราะว่าได้ยินข่าวว่าจะติดตามเลขลับของแม่ขาวมาฝากเจ๊ตัง
ที่จริงโต
วันนี้ได้มาแล้ว
น้องสาวผู้เพิ่นได้มานี่เพิ่นก็ บ่อยากให้ออกสื่อเด้
แม่นค่ะเพิ่นบ่ให้ออกสื่อแต่ว่าอันนี้เราไปขอเพิ่น
แต่ว่า อันเฮาขอเพิ่นแล้วเนาะก็ต้องขออนุญาตอันน้องสาวนำเด้ออันน้องสาวนี่ก็บ่เคยเห็นเพิ่นดอกแต่ว่าก็ขออนุญาต
ค่ะขออนุญาตเพิ่นแล้วค่ะ ค่ะ
961แล้วก็
จ้ะ
เพราะว่าป้าแสงก็เป็นผู้เอามาจาก
70 นะคะ FC เลขลับแม่ขาว
เพิ่นเนาะเพิ่นก็มาแบ่งปันมีแค่นี้นะครับงวดวันที่ 1
ค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ FC 961 70นะคะ
ครับ
ตัดเลนเอาเด้อค่ะ
โอ้96 91
เดี๋ยวจะเฝ้าทางนี้นะ
61อ้าวทางคุณบ่ได้
หันไปนิดหน่อยนิดหน่อยพอ
ทายบ่ เอาดีตัวเพิ่นมาบอกเฮานี่
เดี๋ยวเด้อ ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ
ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
อยากมีโชคมีลาภนะครับพิมพ์สาธุสาธุเข้ามานะครับ
ย้ำตัวเลขค่ะป้าแสงรับแม่ขาวค่ะ
รับแม่ขาวนะคะ961ค่ะ961 70ค่ะ
แค่นี้
อันนี้ปล่อยครั้งแรกใช่ไหมคะ
ปล่อยครั้งแรกค่ะ
เข้ามากี่งวด
ย้ำครับ
เข้ามาแล้ว5นะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่6สำหรับวันที่1กันยายน68ค่ะ
ตัวไหนครับย้ำครับ
ที่สำคัญไม่เคยออกสื่อนะครับ
ย้ำค่ะ 961 70ค่ะ
ออกสื่องวดแรก
น้อยๆแข็งๆนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอาป้าแสงเหลียวเบิ่งกล้องให้แหน่จักหน่อย
ค่ะ
โอ้ป้าแสงมานะเจ๊แสงน้องแสงแล้วแต่สิเอิ้นเนาะแต่ ผู้นับถือกันจังไดก็เอิ้นกันไปตามนั้น เอามองกล้องจักหน่อยครับขอภาพนิ่งครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเคครับผมสำหรับแนวทางของ แนวทางนะครับ ป้าแสง
จบแล้ว
พารวยนะคะ
พารวยนะครับ ผมที่
ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ FC สวัสดีค่ะ
นำมาให้กับพี่น้อง FC นะครับ แม่ชี
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ